เธอแน่ใจนะสกูทาลู ฉันไม่เคยได้ยินเรื่อง pony นักไต่เชือกเลยอะ
ฉันก็เหมือนกัน แต่สไปซ์บอกว่ามันจะต้องเจ๋งแน่ๆ
เห็นอะไรบ้างไหม
ยางไม้แล้วก็ใบสน แต่ไม่มีคิวตี้มาร์ค
แผน B
ใช่ เธอรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้เราจะไปหาปืนใหญ่ได้ที่ไหน ไม่มีประโยชน์ ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหนเราก็ไม่ได้คิวตี้มาร์คแถมยังเหลือยางไม้เพิ่มอีกด้วยอะเห็นไหม
บางทีเราน่าจะลองอะไรที่อันตรายน้อยๆ อย่างลองกับหนอนหรือว่าดมดอกไม้อะ
เมืองนี้มีแต่โพนี่ที่มีคิวตี้มาร์คกันหมดทำไมเราไม่ไปถามพวกเขากันล่ะ
เป็นความคิดที่ดี ปลอดภัยมากๆเลย
ใช่ แล้วเราก็เริ่มจากโพนี่ที่เจ๋งที่สุดในโพนี่วิล
แอปเปิลแจ็ค
ลาลิตี้
ไม่เอานะฉันบอกว่าเจ๋งไง เธอเนี่ยรู้ไหมฉันหมายถึงใคร เขาเร็วแล้วเขาก็กล้า เขาไม่เคยกลัวใครเลย
พิงกี้พาย
พิงกี้พาย
นักบินที่เก่งที่สุดในคราวเดล
บัตเตอร์ชาย
ฟลัตเตอร์ชัย
ไม่เรนโบว์แดช
เออใช่ฟาดูก็ท่าเหมือนกันนะ
นั่นสิ
ไปกันเถอะไปดูว่าเรนโบว์แดชได้คิวตี้มาร์คมาได้ยังไงเย้
เย้
ร้อยอ้าว
ว้ายโอ้โอ้ย โอ้โอ้
My little pony, my little pony. Ah, my little pony. I used to wonder what friendship could be. My little pony. Until you all shared its magic with me. Big adventure,
Tons of fun!
a beautiful heart, faithful and strong.
Sharing kindness.
It's an easy feat, and magic makes it all complete. You have my. Do you know you're all my very best friends?
ตอนเรื่องราวของคิวตี้มาร์ค
กลับมานี่นะเจ้าหัวขโมย
อะไรอีกล่ะเนี่ย
โย แอปเปิลบลูม
นี่พี่ได้คิวตี้มาร์คมาได้ไงอะ
ฉันไม่เคยเล่าให้เธอฟังเหรอ เฮ้ยฉันคิดว่าเราจะไปถามเรนโบว์แดชซะอีกอะ
เราต้องการความช่วยเหลือให้มากที่สุดเลย
เฮ้ยช่างเถอะ ตอนนั้นน่ะฉันยังเป็นลูกโพนี่ตัวเล็กยิ่งกว่าพวกเธอซะอีกอะ ฉันไม่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์มที่มีแต่ดิน ฉันอยากจะใช้ชีวิตที่หรูหราอย่างป้าแล้วก็ลุงออเรนจ์ ฉันก็เลยไปเสี่ยงโชคในเมืองใหญ่ แมนฮัตตัน เมืองที่มีความหลากหลายที่สุดในอควสเทีย
นี่ถอยไปเกะกะ
ฉันรู้ว่าต้องไปหาใครในตอนที่อยู่ในแมนฮัตตัน ป้าออเลนลุงออเลนขอบคุณมากนะคะที่ให้ฉันมาอยู่ที่นี่
โอ้ แหมไม่ใช่ว่าจะอยู่ตลอดไปไม่ใช่เหรอ
นู่นน่ารักจริง
ไม่ต้องห่วงเรามีเวลาทำให้เธอดูเหมือนชาวแมนฮัตตันอีกตั้งเยอะ ดื่มด้วยกันนะ
ชนแก้ว
แล้วเธอเจออะไรดีๆในแมนฮัตตันหรือยังล่ะ
ก็นิดหน่อยนะคะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ
ถึงแม้ว่าฉันจะยอมรับว่าในเมืองมีเสียงที่ดังมากเพราะที่ที่ฉันอยู่เงียบมากจนได้ยินเสียงฉี่ของไก่ตัวผู้เลยล่ะ
อะไรนะ
ขอถามหน่อยได้ไหมแล้วไก่ตัวผู้คืออะไรอะฮะ
จะพูดอะไรออกไป ฉันพูดอะไรเนี่ยฉันไม่อยากดูโง่นะ
ได้เวลาเสิร์ฟดินเนอร์แล้วค่ะ
ดีจังเลยเป็นโพนี่ในเมืองนี่ก็ยากเหมือนกันฉันหิวมากแทบจะกิน เอกอีเอกเอกเฮ้ยสงสัยจังเลยว่าแกรนดี้สมิธกับบิ๊กแมนินทอช ทำอะไรกันอยู่นะสงสัยจังว่าพวกเขากำลังเก็บแอปเปิลสีแดงน่าอร่อยอร่อยแล้วฉันยังไม่ได้กินมาเลยสักคำเดียวอ่ะฉันก็ไม่เคยรู้สึกคิดถึงบ้านมากเท่าวันนั้นมาก่อน มันแปลกมากเลยมีสายรุ้งพุ่งตรงมาที่บ้านและในตอนนั้นฉันก็เข้าใจแจ่มแจ้ง ฉันรู้ได้ทันทีว่าฉันควรจะอยู่ที่ไหนอะ และนี่ก็ปรากฏขึ้นมาฉันมีความสุขมากที่ได้ทำงานในฟาร์มตั้งแต่นั้นเยอะ จูนั่นเองอยู่ในนี้น่าจะพวกหัวขโมย
เรื่องนี้น่ารักดีนะ
น่าเบื่อน่าเบื่อไม่เห็นน่ารักเลยอ่ะ แล้วเข้าเราต้องรีบไปหาเรนโบว์แดชจะได้รู้วิธีได้คิวตี้มาร์คได้ยังไง
โอเคเจ้าตัวเล็กทางนี้ทางนี้ พวกเธอต้องระวังให้มากกว่านี้นะจ๊ะเพราะนี่อื่นๆอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ทำไมถึงได้รีบร้อนขนาดนี้
เราจะรีบไปหาเรนโบว์แดชอยากรู้ว่าวิธีที่เธอได้คิวตี้มาร์ค
โอ้น่าสนใจนะรู้ไหมฉันคงไม่ได้คิวตี้มาร์คถ้าไม่ได้เธอล่ะ
เพราะเรนโบว์แดชจริงเหรอคะ
ใช่จ้ะทุกอย่างเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเข้าแคมป์บิน เธอเดาไม่ออกแน่ๆตอนเด็กๆฉันขี้อายมากแล้วก็บินไม่ค่อยเก่งด้วยแล้วนะ เว้ย ฮะ อ้าวอุ๊ย
<laughs> ตรงเป้าหมายเลยคัตเซอร์ชายเธอลงพื้นที่ได้มั่นคงมาก
ฮะน้องชายฉันยังบินได้ดีกว่าเธอเลยเนี่ย
นี่เป็นเวลาที่น่าอายที่สุดในชีวิตฉันเลย แล้วจู่ๆ
เฮ้
เอ๊ะ
อย่ายุ่งกับเธอรู้ไหม
โอ้เธอจะทำอะไรล่ะเรนโบว์แคลช
ก็ลองล้อเธออีกทีสิเดี๋ยวก็รู้
เธอคิดว่าเธอเก่งนักใช่ไหมงั้นลองพิสูจน์หน่อยสิ
อยากพิสูจน์แบบไหนกันเล่า
เธอแพ้แน่
เมื่อก่อนอาจจะใช่แล้วเจอกันที่เส้นชัยแล้วนะพวกเอ้ย ว้าว ฉันไม่เคยเห็นสัตว์อะไรสวยๆแบบนี้มาก่อนเลยผีเสื้อที่บินไม่สูงมากคล้ายกับเป็นเมฆให้ฉัน ฉันไม่เคยลงมาข้างล่างมาก่อนเลย
What is this place filled with so many wonders, casting its spell that I am now under? Squirrels in the trees and the cute little bunnies, birds flying free and bees with their honey, honey. Oh, what a magical place, and I owe it all to the Pegasus race. If I knew the ground had so much up its sleeve, I'd have come here sooner and never leave. Yes, I love everything.
ไม่เป็นไรหรอก ออกมาได้แล้ว ทุกอย่างเรียบร้อย ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกนะ ตอนนั้นฉันก็ได้ความสามารถติดต่อสื่อสารกับสัตว์ต่างๆอย่างมากมาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับเรนโบว์แดชแล้วการแข่งล่ะ
อ๋อฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เร็วเข้าครูเซเดอร์เราต้องรีบไปหาเธอ อีกอย่างฉันก็ทนฟังเพลงไม่ได้แล้วอะ
บางทีพี่ฉันอาจจะรู้ว่าเธออยู่ไหน บายฟาเทอร์ชาย ลาก่อนเด็กๆ
เราเข้ามาเดินคลุมแบบนี้ได้ยังไงอะเราไม่มีทางได้ฟังเรื่องของเรนโบว์แดชแน่ๆเลยอะ
นี่พวกเธอยังหาทางได้รับคิวตี้มาร์กอยู่เหรอ
แน่นอน pony ที่โรงเรียนมีเกือบทุกตัวแล้วนะรู้ไหม
ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกยังไง เมื่อก่อนนี้ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมฉันไม่มี
เก่งมากไรตี้ชุดของเธอสวยมากเลยจ้ะ
สวย มันจะต้องยอดเยี่ยม แล้วการแสดงจะมีพรุ่งนี้ ฉันพยายามทำทุกอย่างที่ฉันคิดออก แต่ไม่มีอะไรนอกจากทำงาน ชุดมันยังไม่ดีพอ และการแสดงก็จะมีคืนนี้ บางทีฉันอาจจะไม่ใช่แฟชั่นตัวแม่แน่ๆ ฮะ เกิดอะไรขึ้น ฉันคิดไม่ออกว่าเขาจะพาฉันไปที่ไหนกันแน่ ฉันไม่เคยใช้เวทมนต์ของยูนิคอร์นได้เลยสักครั้ง ฉันก็รู้ว่ามันจะต้องเกี่ยวกับแฟชั่น หรือบางทีน่าจะเกี่ยวกับคิวตี้มาร์ค ฉันรู้ว่ามันคือ ชะตาของฉัน ก้อนหิน เนี่ยนะชะตาของฉันเจ้าเขามีปัญหา ฉันตามแกมาเพื่อมาหาหินยักษ์เนี่ยนั่นเหรอ เอ้ย หินไม่ได้เรื่อง
วู้วู้ฮู้
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
โอ้นั่นสิ
โอ้โห
สวยมาก
เยี่ยมยอดเลย
โอ้
ว้าว
เฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยไม่ได้เข้าใกล้คิวตี้มาร์คของฉันเลยอ่ะมีแต่เรื่องหาตัวเองให้พบมีแต่เรื่องน่าเบื่อทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่แล้วสกุทาลูนั่นเป็นวิธี
แล้วเข้าพวกเราเราต้องการเรื่องตื่นเต้นเราต้องการเรนโบว์แดช เหมือนกับเด็กๆทุกตัวในแคทาล็อตฉันอยากจะไปงาน Summer Sun Celebration ที่ที่เจ้าหญิงเซเลสเทียทำให้พระอาทิตย์ขึ้น และฉันอยากได้เห็นของที่ยอดเยี่ยมและสวยงามที่สุดเท่าที่เคยเห็น
โอ้
ฉันพยายามเรียนรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเวทมนต์ พ่อแม่ของฉันตัดสินใจส่งฉันไปเรียนที่โรงเรียนของเจ้าหญิงเซเลสเทียสำหรับยูนิคอร์นเหมือนฝันที่เป็นจริง ยกเว้นอย่างนี้ฉันต้องการผ่านการสอบเข้าซะก่อน อ๋อ
เอาล่ะคุณสปาร์เคิล เอาล่ะคุณสปาร์เคิล เราไม่ได้มีเวลาทั้งวัน
ฉันรู้ว่าวันนั้นสำคัญที่สุดในชีวิตและอนาคตของฉันก็ขึ้นอยู่กับไข่ที่กำลังจะฟักในวันนี้ ฉันต้องดันมันออกมาให้ได้ ขอโทษที่ทำให้คุณเสียเวลาค่ะ
ทไวไลท์สปาร์เคิล
ขอโทษด้วยนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจ
เธอมีพรสวรรค์ฉันคิดว่าคงจะมองข้ามพรสวรรค์ของเธอไปไม่ได้หรอกรู้ไหม
ฮะ
แต่ว่าเธอต้องเรียนรู้วิธีการใช้มันให้ดีล่ะ
ฮะ
ทไวไลท์สปาร์เคิลฉันขอรับเธอเป็นนักเรียนของฉันโดยตรง
ฮะ
ว่าไงจ๊ะ
เย้
อ๋ออีกอย่างนะทไวไลท์
อีกอย่าง คิตตี้มาของฉันเย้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 
โอเคโอเคเราดีใจด้วยนะทไวไลท์
ใช่รีบไปจากที่นี่ตอนที่ยังไปได้ดีกว่านะ เย้ เป็นไรมากเปล่าเนี่ย
เฮ้คุณโอเคใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ เอ้ยทำไมเราไม่ชนกับเรนโบว์แดชบ้างล่ะเนี่ย
ตามหาเรนโบว์แดชอยู่เหรอ ถ้าใช่ฉันว่าเธอต้องอยู่ที่ชูการ์คิวคอนเนอร์แน่แน่นอนฉันว่าใครๆก็ไปที่ชูการ์คิวคอนเนอร์ทั้งนั้นเฮ้คิดออกแล้วไปที่ชูการ์คิวคอนเนอร์กันดีกว่า
เรากำลังตามหาเรนโบว์แดชเพราะว่าอยากรู้ว่าเธอได้คิวตี้มาร์กมายังไง
คิตตี้มาร์กเหรอมาด้วยกันสิแล้วฉันจะเล่าให้ฟังนะ
เอ้ยก็ได้
โอเค ฉันกับพี่ตอนที่ฟาร์มหินนอกพอนิวิวเราใช้เวลาทั้งวันทำงานในทุ่งไม่มีการคุยกันไม่มีรอยยิ้ม เฮ้ย มีแต่หินทั้งนั้น เราอยู่ในทุ่งทางใต้เตรียมย้ายหินไปที่ทุ่งทางตะวันออกแล้วทันใดนั้น ฉันไม่เคยมีความสุขเท่านี้มาก่อนเลยฉันรู้สึกดีมากถ้าว่าฉันยิ้มได้ตลอดไปแล้วก็ทำให้ทุกตัวที่ฉันรู้จักยิ้มด้วยแต่ว่ารุ้งไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆฉันสงสัยว่าฉันจะทำให้ทุกตัวยิ้มได้ยังไง
เราต้องเก็บหินจากทุ่งทางใต้
พิงคอมเมนาไดแอนพายนั่นลูกใช่ไหม
แม่คะหนูอยากให้แม่พ่อแล้วก็พี่ๆมาในนี้เราเข้า เซอร์ไพรส์ชอบไหมคะมาเรียกว่าปาร์ตี้
<laughs>
นี่ไม่ชอบกันเหรอ ชอบเหรอหนูดีใจจังเลย นี่แหละวิธีของอควสเทีย
ฮะอะไรนะ
ดูสิถึงแล้ว บางทีขากลับบ้านฉันจะเล่าเรื่องที่ฉันคิดที่มาร์กเหมือนพลอยเลย
ไม่เอานะเธอก็เหมือนพิงกี้พายคนเดิม
เฮ้ย เรนโบว์แดชอยู่ที่นี่จริงๆอ่ะ
ฉันได้ยินว่าพวกเธอกำลังอยากจะรู้เรื่องคิวตี้มาร์คของฉัน
เฮ้ยคือต้องไม่เชื่อแน่ว่าฉันต้องผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะได้ฟังเรื่องนี้อ่ะนะ
มันเกิดขึ้นระหว่างการแข่งครั้งนั้นน่ะ ฉันยืนอยู่ต่อหน้าพวกชั่วร้ายแล้วก็ต่อสู้เพื่อเกียรติยศของฟัตเตอร์ชาย
ชอบเหรอหนูดีใจจังเลย นี่แหละวิธีของอควสเทียดูสิถึงแล้ว
ฮะอะไรนะ
บางทีขากลับบ้านฉันจะเล่าเรื่องที่ฉันคิดที่มาร์กเหมือนพลอยเลย
ไม่เอานะเธอก็เหมือนพิงกี้พายคนเดิมฉันได้ยินว่าพวกเธอกำลังอยากจะรู้เรื่องคิวตี้มาร์คของฉันมันเกิดขึ้นระหว่างการแข่งครั้งนั้นน่ะ
เฮ้ย เรนโบว์แดชอยู่ที่นี่จริงๆอ่ะเฮ้ยคือต้องไม่เชื่อแน่ว่าฉันต้องผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะได้ฟังเรื่องนี้อ่ะนะ
ฉันยืนอยู่ต่อหน้าพวกชั่วร้ายแล้วก็ต่อสู้เพื่อเกียรติยศของฟัตเตอร์ชาย ฉันไม่เคยบินแบบนั้นมาก่อนเลย ความอิสระที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะ ความเร็วอะดรีนาลีนลมที่พัดขนแผงคอ ฉันชอบมันมากเลยล่ะ
เฮ้ย
ว้าว
ฮะไปก่อนนะเรนโบว์คลาส
เฮ้ย ไม่มีอะไรที่ฉันจะชอบมากกว่าการบินด้วยความเร็ว
เฮ้โอ้
เพื่อชัยชนะ ใครๆก็คิดว่าโซนิกเรนบูมเป็นเรื่องเล่าเก่าแก่ แต่วันนั้นน่ะวันที่ฉันได้แข่งขัน ฉันพิสูจน์ได้ว่าตำนานเป็นเรื่องจริง ฉันน่ะ ได้ทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้แล้ว วู้ฮู้เย้เย้เย้ แล้วเนี่ยละเด็ก วิธีที่พวกเธอจะได้คิวตี้มาร์ค เดี๋ยวก่อน ฉันได้ยินเสียงระเบิด ฉันเห็นรุ้งด้วยนะเรนโบว์แดชถ้าเธอไม่ได้ทำให้พวกสัตว์กลัว ฉันก็จะไม่ได้คุยกับสัตว์ แล้วก็ได้คิวตี้มาร์ค
ฉันก็ได้ยินเสียงสายรุ้งอันนั้นแหละที่ทำให้ฉันเรียนรู้การยิ้มล่ะ
ตอนที่ฉันได้ cutie mark ฉันก็เห็นรุ้งใช่ไหมที่บ้าน ฉันว่าต้องเป็นโซนิกเรนบูมของเธอแน่ๆเลยอ่ะ
มีเสียงระเบิดที่ฉันอธิบายไม่ได้ตอนที่ได้คิวตี้มาร์กนะ
น่าแปลกจริงๆ ถ้าหากว่านั่นไม่ใช่ระเบิด ฉันก็ไม่มีทางผ่านการทดสอบ และบดาฉันคิดว่าเธอช่วยฉันได้ cutie mark เหมือนกันอ่ะ
ว้าว พวกเราได้ cutie mark เพราะเธอ
รู้ไหมมันหมายความว่ายังไง พวกเรามีจุดเชื่อมโยงกันก่อนที่จะเจอกันอีกนะ
พวกเราเป็นเพื่อนรักกันโดยที่ยังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไป
มานี่เร็ว
ฉันรักพวกเธอ
ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ ไปกันเถอะคุณเซเดอร์บางทีเราน่าจะลองเล่นแบบนั้นอีกรอบนึง เฮ้ย
นี่ร้องเพลงกันไหม
อะไรดีเลย
เอา ดีเลย ไม่ ถึงเจ้าหญิงเซเลสเทีย วันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรที่พิเศษมาก เพราะนี่ทุกตัวที่มักจะมีสิ่งเชื่อมต่อกับเพื่อนๆ บางทีก่อนที่จะพบกันด้วยซ้ำ ถ้าหากว่ายังรู้สึกเหงาและยังค้นหาเพื่อนแท้อยู่ แค่มองไปที่ท้องฟ้า ใครจะรู้ บางทีเพื่อนของเราอาจจะมองเห็นสายรุ้งเดียวกันอยู่ก็ได้
ยี่ไปหาคำเลี่ยนๆมาจากไหนเนี่ย
เขียนไว้เถอะนะสไปค์